งเดินเนเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจําวันที่6พฤศจิกายนครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเกมพลิกชายแดนเพราะไทยเราฟาดกลับเหมือนกันครับที่ทธามาฮุนเซนนั้นเอาไม่ลงถึงขั้นสั่งคำเมนฟองโลกเวที UN พร้อมกับยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหนองจานครับที่เริ่มไล่ต้นจนถึงขั้นยึดคืนเนี่ยฐานคำเมนก็หายกระเจิงซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับยังมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับแนวชายแดนพื้นที่กองรับปีสองโดยเฉพาะปราสาสตคณา กระแสแรงมากๆนะครับเพราะขมิ้นมีการสร้างกระเช้าขึ้นไปนบริเวณพื้นที่แล้วซึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยโดยผมเองก็จะมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนมาเริ่มจากในบริีกองทัพที่สองครับเป็นปราสาทคนาที่มีข่าวออกมาว่าตอนนี้มีทั้งพระและก็ด่านขมเมนนั้นเริ่มที่จะสร้างสลิงและก็กระเช้าครับขึ้นปราสาทคนาซึ่งก็เรียกว่าเป็นข่าวลือหนาหูเลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รับรู้กันไปทั่วกัน เพราะว่าข่าวเนี่ยกระจายไปหมดแล้วโดยที่มีซาลิงและก็กระเช้าส่งยุทธปัตจใจของหนังกบูชาด้วยโดยเรื่องราวนี้นะครับก็มีพระของกะเมรนแหละมีการระบ,บุว่าจะทํซาลิงส่งของให้กับฐานที่ปราสาทคณาและก็มีการเริ่มทำเนี่ยตั้งแต่31ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วทําทั้งกลางวันทั้งกลางคืนโดยก็มีอัปเดตกิจกรรมกันอยู่เป็นระยะอย่างต่อเนื่องตั้งแต่การใช้รถขุดดินเนี่ยเข้าเคลียร์พื้นที่ทําฐานวายุสลิง์ตลอดจนการขุดดินทําโครงสร้างผูกเหล็กเทปูนครับแล้วก็ยังมีการขุด บ่อในพื้นที่แถบคนาด้วยโดยเรื่องจริงก็คือจะทํากระเช้าเลยครับเพราะว่ามีการถางป่าเป็นเส้นตรงตามแนวยาวตีนเขาแทนที่ของการขึ้นบันไดครับที่มีจํานวนขั้นเนี่ยเยอะเหลือเกิน แล้วมันก็จะคล้ายกับปืดีภูมิมะเขือที่ขมรนมีกนนารนําสไลด์ขึ้นมาโดยช่องทางที่ตัดต้นไม้ครับเพื่อไปจุดวางแนวเส้นสลิงเนี่ยจะอยู่ฝั่งตะวันออกของบันไดไม้หนึ่งพัน้ขั้นแต่ก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับว่าพี่น้องชายของเรานั้นอย่าเพิ่งตกใจไปครับฐานไดเราเนี่ยก็มีการทราบและมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับการการะทำของขมินแบบนี้เอาไว้แล้วก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้ขมรนมีการสร้างกระเช้าขึ้นไปแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครรับเเเเพาะออลือกิน ว่าการที่เขาสร้างสลิงแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเตรียมการอะไรสักอย่างเพื่อที่จะยึดประสาทคนาเ,คคเพราะการที่มีบันได1,000ขั้นแล้วจะขึ้นไปเติมแนวเติมกําลังเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใช้ระยะเวลาแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ1,000ขั้นนะถ้าเกิดวิ่งขึ้นไปเนี่ยเป็นลมได้เลยถ้าไม่ฟิตจริงๆก็ต้องรอติดตามและอัปเดตเฝ้าระวังกันนะครับซึ่งเราก็เตรียมรับมือเอาไว้แล้วเอาลามมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับพอพูดถึงพื้นดี่กองทัพปที่2ไปแล้วมาพูดถึงพื้นที่กองทัพภาคที่1กันบ้างโดยเฉพาะบ้านหนองจานครับตอนนี้เรามีการเคลีย และส่งคืนที่ดินของไทยเราไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาอัพเดตกันก่อนครับสำหรับบ้านของจันรในพื้นที่โซน A นะครับซึ่งก็ได้เริ่มปฏิบัติการเก็บกู้ทุนเนี่ยตั้งแต่วันที่31ต,ตุลาคมเลยจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับสามารถกวาดล้างพื้นที่ได้ครบ32,000ตารางเมตรคิดเป็น100%ของพื้นทีโซนเทั้งหมดซึ่งสามารถตรวจพบทุนระเบิด บุคคลจํานวน5ทุนนะครับประกอบด้วย PM เนเนี่ยจำนวน3ทุนและก็ชนิด p m d ครับจำนวน1่ทุน PMOM เนี่ยจำนวน1่ทุนโดยไม่พบระเบิดกับดักรถถังในพื้นที่บ้านหนองจานโซเอแต่ว่าสิ่งที่มันดีที่สุดครับล่าสุดนั้นกองทัพพันธุ์หนึ่งเองก็จัดให้หลังจากที่กัมพูชายึดที่ดินบ้านหนองจานของพี่น้องชาวไทยเรามาน,านานนับ10ปี20ปีที่เราไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เลยนะครับแล้วซ้ําร้ายไปกว่านั้นเนี่ยขเขมรมีการเผากระท่อมของไทยเราที่ตั้งไว้ในเขตแดนไทย ด้วยในอดีตที่ผ่านมาแต่ล่าสุดวันนี้เป็นจริงแล้วครับพอหนาในเราเคลียร์ทุนระเบิดเสร็จเรียบร้อย ก็มีการคืนที่ดินครับนับ20ไร่ซึ่งตรงนั้นมีโฉนดด้วยนะครับโดยบริเวณดังกล่าวเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เต็มไปด้วยทุนระเบิดที่ขเขมีการวางอะไรก็ไม่ให้ฝั่งไทยเราเข้าพื้นที่ได้ย้ำอีกครั้งว่านับ10ปีนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ของไทยเราก็ใช้เวลาเก็บกู้นานถึง5วันและก็พบทุนระเบิดนั้นฝังเอาไว้จํานวน5ลูกซึ่งตอนนี้เก็บเซสิ้นไป1น0เปอร์เซนต์กับพื้นที่ดังกล่าวและก็ส่งมอบที่ดินครับจนถึงขั้นคุณลุงเนี่ย เขาก็ก้มกราบเลยเพราะได้คืนมาเนี่ยนับระยะเวลาก็10กว่าปีที่ขมิญยึดครองไปได้แล้วที่ยึดครองไปเนี่ยขมิญก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยครับปล่อยให้เป็นบริโรกร้างตั้งใจจะฮุบที่ดินจากไทยเราแต่ว่าเราเนี่ยก็รู้ทันครับเคลียร์เสร็จสับก็ส่งคืนหลังจากนี้ก็จะทำประโยชน์ดได้แล้วนะครับจะทำการเกษตรอย่างที่เคยทำในห้วงเวลา10ปีที่ผ่านมา อันนี้ก็ดีใจกับชาวไทยของเราด้วยนะครับที่ได้ที่ดินคืนแล้วก็สะใจกับขมนครับเคยเผาถึงกระท่อมที่เราตั้งเอาไว้เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นดินแดนของไทยเราถึงขั้นที่ขมนเคยบอกนะว่าเก็บโฉนดที่ดินไว้เถอะเพราะหลังจากนี้เนี่ยจะไม่ได้ที่ดินดังกล่าวคืนอีกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีครับเกี่ยวกับบ้านหนองจานโซบ้านหนองยากแก้วตอนนี้นะครับในพื้นที่โซนอ e ีนะ ก็เริ่มปฏิบัติการเก็บกู้ทุนตั้งแต่25ตุลาคมจนถึงวันนี้เลยซึ่งสามารถปฏิบัติงานได้เพิ่มอีก1 2 0 0 0ตารางเมตรนะครับทำให้ยอดสะสมตอนนี้เราสามารถกู้คืนพื้นที่เนี่ย45,000ันตารางเมตรเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากพื้นที่ทั้งหมด2 5 0 0 0 0ตารางเมตรคิดเป็น20%ซซึ่งก็มีการใช้ชุดเครื่องจักรกวาดล้างนะครับดำเนินการได้6 1 5ตารางเมตรแล้วในเบื้องต้นก็ยังไม่พบทุนระเบิดของเขมในพื้นที่ณปัจจุบันตอนนี้สําหรับพื้น,นท,ยยที่ มากที่สุดถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับที่เราสามารถทําได้แล้วขมรก็เฝ้าดูอยู่นะไม่ใช่ว่าขมรปล่อยปละละเลยแต่ว่าเขาก็ยังดูแต่ยังไม่กล้าเข้ามาทําอะไรเพราะไทยเราถือสิทธิ์เด็ดขาดว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแผ่นดินของไทยนี่ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวล่าสุดพืด้นดีกองทัพภาคที่1แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นบทสรุปของกองทัพบ,บุกเองที่เดีนออกมาแฉทหารขมรมีการขวางเส้นทางราตะาเวนของไทยเราบริเวณพื้นที่ช่องบุกนะครับจนถึงกับต้องเจราจากาัน ก่อนที่ขมรนั้นจะรื้อสิ่งกีดขวางออกให้เราและตะวเอได้เหมือนเดิมอันนี้ก็หนีหายกระเจิงไปอีกครั้งหนึ่งกับขมนโดยเรื่องราวนี้ครับเป็นกองทัพบ,บกเองที่ออกมารายงานความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนล่าสุดหลังจากมีการดําเนินการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ตามที่ได้ตกลงร่วมกันแล้วฝั่งไทยเราเองเนี่ยก็ยังคงวางกําลังใช้มาตรการเฝ้าตรวจพื้นที่อย่างเข้มงวดด้วยนะครับเพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในห้วงที่ผ่านมาแต่ยังมีรายงานจากกองทัพบกนะครับเมื่อวันที่สองกับ3พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น บริเวณเนิน677ครับใกล้กับช่องอันม้าอำเภอํนนำเดินจังหวัดอุบลราชธานีขณะที่ฝั่งไทยเราได้ทาการลาดตระเวนในพื้นที่นะครับมีการตรวจพบทุ่นระเบิดพ m 2จํานวน2ทุ่นซึ่งก็ดําเนินการเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยนอกจากนี้ครับวันที่3พฤศจิกายนนั้นในพื้นที่ด้านทิศตะวันตกของช่องบกขณะที่ฝั่งไทยเราเหมือนเดิมครับทำการลาดตระเวนตรวจพื้นที่เหมือนเดิมเลยก็ได้ตรวจพบด่านกัมพูชาจํานวน6นายครับนำไม้ไผ่นั้นมาวางขวางเส้นทางลาดตระเวนของฝ่ายไทยเราแล้วพอเราเห็นแบบนั้นปั๊บฝ่ายไทย โดยชีย้แจงว่าเส้นทางดังกล่าวนั้นเป็นเส้นทางลาดตระเวนตามปกติของไทยเราเขมรจะมาวางแบบนี้ไม่ได้แล้วพอพูดคุยกันเสร็จปั๊บเนี่ยกัมพูชาครับก็มีการรื้อสิ่งของออกไปแล้วไทยเราเนี่ยก็ลาดตระเวนต่อตามปกติอันนี้เป็นสิ่งที่เราเจรจากันซึ่งต่อมาเมื่อวานนี้วันที่หพฤศจิกายนนะครับเราก็ลาดตระเวนในพื้นที่เดิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันความสงบเรียบร้อย แล้วปรากฏว่าเหตุการณ์ทั่วไปปกติไม่มีดาหาขนขมนเนี่ยมาขัดขวางแต่อย่างใดเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทําได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับการที่ขมนมาขัดขวางเราเราจะไปยอมไม่ได้นะครับเราก็ตอบโต้ไปสวนกลับไปเหมือนกันแล้วก็ หนีหายกระเจิงในเส้นทางรัตะบวนแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับถึงแม้ว่าขามรนจะหนีหายเชื่อเหลือเกินว่ามันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งเลยครับที่ขมนนั้นนําทุ่นระเบิดเนี่ยมาวางดักเส้นทางรัตะบวนของไทยเราคือต้องเคลียร์กันให้หมดเพราะว่าขามนรอบกัดเก่งอยู่แล้วเราก็ยืนหยัดชัดเจนยินงกั่าดชัดเจนนะครับว่า การชี่สุดความเป็นปรัักระหว่างกัมพูชาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อฝ่ายขมรครับดำเนินการตามเงื่อนไขหลัก4ข้ออย่างการอนอาวุธหนักเอ่ยเก็บกู้ทุนระเบิดปราบปรามแกแมเมอร์แล้วก็บริหารจัดการพื้นที่แนวชายแดนแต่ก็ยังมีข้อสังเกตอยู่เรื่องนึงครับคือเราเนี่ยผ่อนปรนแบบสุดสให้กับขมรโดยเฉพาะเรื่องของการเก็บกู้ทุนระเบิดครับจากเดิมเนี่ย เรายื่นคำขาดกับขมรไปต้องเก็บกู้ทั้งหมดเนี่ย13พื้นที่รวมกับปราสาทตาควายแต่พอไปไปมามาครับล่าสุดนั้นการเก็บกู้ทุนระเบิดแนวชายแดนเราก็